สวัสดีครับ พบกับรีวิวไร้สาระ by Númenor แล้วนะครับ วันนี้เราจะมาแกะรีวิวนะครับ ขนมแคมปัสนะครับ ที่แถมตัว เหรียญดาบพิฆาตอสูรนะครับ ว่า ตัวเหรียญเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ นี่นะครับ ตัวขนมแคมปัสนะครับ แถม เหรียญนะครับ ดาบพิฆาตอสูร นะครับ ก็ทั้งหมดนะครับ หน้าห่อจะมีทั้งหมดสี่ลายนะครับ เป็นเรนโงคุนะครับ เนซึโกะ เป็นนิสึนะครับ แล้วก็ ทันจิโร่นะครับ ตัวเหรียญจะแถมมาจากด้านหลังนี่นะครับ นี่เราแกะตรงนี้กันดูกันนะครับ โอเคดูตัวขนมก่อนซองนะครับ นี่นะครับ เหรียญดาบพิฆาตอสูรภาครถไฟสู่นิรันดร์นะครับ มีให้ผสมทั้งหมดหนึ่งร้อยแบบนะครับ นี่นะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ด้านหน้าด้านหลัง ครับ โอเค ตัวซองใส่เหรียญนะครับ ก็จะเป็น นี่นะครับ ลายทันจิโร่กับเนซึโกะนะครับ นี่คือด้านหน้าของตัวซองนะครับ เดี๋ยวเราจะแกะดูข้างในกันว่าเป็นยังไง แล้วก็นี่ด้านหลังนะครับ รายละเอียดนะครับ เหรียญแคมปัสดาบเหรียญแคมปัสนะครับ ดาบพิฆาตอสูร สะสมให้ครบแบบนะครับ คำเตือนนะมาเข้าปากกินหรือเกินนะ ห้ามขว้างหรือปาใส่กันไม่ควร เล่นเพื่อการพนันเหมาะสำหรับเด็กอายุหกปีขึ้นไป ห้ามขว้างหรือปา แต่นี่บอกเหรียญดีด เหรียญดีด แต่ห้ามขว้างหรือปา โอเคใช้ดีด โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูตัวนี้กันว่า มีลายอะไรกันบ้าง นะครับ ซึ่งทั้งหมดอ่ะ ผมมีทั้งหมดสองแพ็คก็ยี่สิบสี่ซองนะครับ เดี๋ยวเราแกะดูทีเดียวไปเลยดีกว่านะครับ แต่ก่อนอื่นต้องแกะไอ้ตัวเนี้ยออกจากซองขนมก่อนนะครับ โอเคครับ แกะออกมาจากซองทั้งหมดแล้วนะครับ ก็นี่ครับหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ เรามาเริ่มแกะดูข้างในกันดีกว่าว่าทั้ง ยี่สิบสี่ ซองเนี่ย มีลายอะไรกันบ้างนะครับ ไป โอเค อันแรก อากาศะนะครับ นี่นะครับตัวเหรียญก็จะเป็น ภาค ศึกรถไฟสู่นิรันดร์นะครับ ด้านหลัง ปัดนะครับ ความหนาของเหรียญก็จะ ไม่แน่ใจว่าเห็นไหมนะครับ โอเค นี่นะครับ หมายเลข เก้าสิบสี่ นะครับ โอเค เราไปดูเหรียญต่อไปกันดีกว่า นี่ครับ ทันจิโร่ หมายเลขห้าสิบเจ็ดนะครับ ไม่ต้องใช้กรรไกรก็ได้ อากาศะอีกรอบหนึ่งนะครับ หมายเลขเก้าสิบห้า ฉีกไปเลย อิโนสุเกะนะครับ ยี่สิบเก้า
โอเค อากาศะ เจ็ดสิบสี่ ทางด้านคุณเรนโงคุนะครับหมายเลขสี่สิบสาม อ่าซ้ำซ้ำแล้วใช่ไหมซ้ำแล้วใช่นี่ซ้ำแล้วนะครับโอเค อืมอากาศะหมายเลขเจ็ดสิบห้า เรนโงคุอีกแล้วเก้าสิบสาม ซาดาอ่ะ ซ้ำอีกรอบหนึ่ง ใช่ด้วยซ้ำอีกรอบ ซ้ำไปสองนะครับ โอ้โห อันนี้คือลายใช่ไหมเนี่ย โอเค มืดมาก ทาน อินสุเกะนะครับ ทันจิโร่ อเมกอะยังไม่ออกโอเคก่อนก็ได้ไม่ขาดละโอ้โห ถ้าลายอย่างนี้ยังซ้ำได้นะ ทาดา อันนี้ก็ซ้ำซ้ำใช่ไหม ใช่แหละ อือหือเกลือสองอันติดเลยอะไรเนี่ย อึ๊บ อือหือ โอเคอ่าใครล่ะนะครับ เนสโกจัง โนคุ โอ้เป็นเรนโงคุอีกแล้ว แล้วก็เรนโงคุอีกแล้ว อือฮึ อ่าดาบทันจิโร่ สองอันสุดท้ายนะครับ ทาดา และห่อสุดท้าย เซนิสึนะครับ โอเครวมก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูผลประกอบการกันแล้วกันครับ
ผลประกอบการนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะซ้ำอยู่สองลาย นะครับ ที่เหลือก็ ลายตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกทีว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ถ้าชอบคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะครับ แล้วขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ